สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องๆในช่องน้องใหม่เชียงตุงอีกแล้วนะคะ ก็มาเจอน้อง
หอมนุ่ม
หอมนุ่มนะคะ แล้วก็น้องคำพูอีกแล้วนะคะ
<laughs>
วันนี้เราจะมีภาคสองนะคะ นักเรียนเดอะซีรีส์เนาะ
ภาคสอง
ภาคสองนะคะ คือแบบ
อี พี สองเอ้ยใช่ไหม
เอ่อ อี พี สองนะคะ คือเราไม่ได้อัดมาเป็นหลายอาทิตย์แล้ว เพราะว่าแต่ละคนก็ไม่ว่างกันนะคะ
ใช่ค่ะ
เราจะไปหา
คอตาน
น้องคำพูก็บอกว่าไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ
อยู่ไกล
ติดต่อไปตั้งนานแต่ว่าน้องก็ไม่ได้อ่านเพราะว่ามันไม่ไม่มีอินเทอร์เน็ตนั่นเองเนาะ
เขาปิดตั้งแต่วันที่สิบสี่
สิบสี่ว่าวันนี้นะคะก็เลยจะมา
ใช่
ทายนะคะ คือน้องๆอ่ะ <laughs> อะไรนะ อดไว้ก่อนอดไว้ก่อน
เฮ้ยเต้นแบบไม่ได้เลย
ตายแล้วเนาะผมด้วย โอเคคือคือน้องคือน้องๆไม่เคยเรียนที่ประเทศไทยมาก่อนนะคะ แล้วก็ไม่รู้อ่าไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับประเทศไทยนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้ใหม่จะมาทดทดสอบน้องๆกันนะคะ ว่าน้องน้องๆจะรู้มากน้อยเพียงไรนะคะ ก็แบบเออสนุกสนุกสนานกันไปนะคะ คือแบบไม่ได้ซีเรียสอะไรเนาะโอเคนะคะ ก็ติดตามชมต่อเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงหรือว่าจะสนุกแค่ไหนนะคะรอชมเลยนะคะ พร้อมนะ Are you ready นักเรียนทุกคนพร้อมนะอีกนะ
พร้อม yes
พร้อมแล้ว
ก็ใหม่จะ มีคำถามอยู่สี่นะเออห้านะคะพูดผิดห้านะคะคำถามหรือว่าเป็นคำที่เกี่ยวกับประเทศไทยนะคะ ก็จะมาทดสอบน้องๆกันดูนะคะ ว่าน้องๆจะโอเคไหมแบบนี้เนาะจะได้ไหมหรือว่าจะอะไรเนาะ
น่าจะไม่ไล่
<laughs> น่าจะไม่ได้
พูดพูดทั้งปียังไม่ไล่เลย
เริ่มเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งเนาะ ประเทศไทยมีกี่ มีกี่ภาคนะ เดี๋ยวจะให้ให้เลิกนะคะ ทั้งหมดมี ประเทศไทยมีกี่ภาค จะให้ตอบไงจะให้ตอบว่าประเทศไทยมีกี่ภาค
ไม่เก็บ
อะไรเงี้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอะไรเงี้ยไง
อืม
เออ ก็ตอบมาเลยว่า เอ่อว่ามีกี่ภาคอะไรเงี้ย ก็เลิกตอบมาเลย เดี๋ยวพี่จะเป็นคนตอบให้ถ้าใครตอบถูกไม่ตอบถูกอะไรนี้ เข้าใจเปล่า
เข้าใจเข้าใจใช่
เข้าใจใช่ไหมโอเค เลิกมาเลย มีกี่ภาค ประเทศไทยมีกี่ภาค
ประเทศไทยมีกี่ภาค
เหมือนต้อง
คือน้องๆไม่เคยเรียนนะคะ แต่ว่าจะทายนะคะ อยากทาย
ภาคนี้หมายหมายถึงจังหวัด
ภาคก็หมายถึงว่า เออ
จังหวัด
ภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคกลาง ภาคอีสานแบบเนี้ย เออ
อ๋อ
อุ้ย
ว่ามีกี่ภาคอะไรอย่างนี้
อ๋อ อย่าพูดเดี๋ยวแบบภาคเลยเดี๋ยวพี่ตั้งอ่ะ
<laughs> ภาคก็คือเป็นแต่ละภาคอะสมมติว่าภาคกลางก็กรุงเทพแบบนี้ใช่ไหมภาคเหนือก็เชียงใหม่เชียงรายแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็มีเอ่อภาคใต้อะไรเงี้ยภาคใต้แล้วก็มีภาคอะไรอีกอะไรเงี้ยเออมีอยู่ทั้งหมดกี่ภาคอะไรแบบนี้
อ๋อ
แต่แรมห้า สี่
สาม
สามสองหนึ่ง
สองหนึ่ง action สวัสดีค่ะ
<laughs> เสร็จนะคะ น้องหอมเฉลยได้ค่ะ เจ็ดภาคน้องหอมเจ็ดภาคนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาดูคำตอบน้องคำพูละคะ
คิดได้แค่นี้
สี่ภาคเนาะ
สี่ภาค
สี่ภาคนะคะคือคำตอบนะคะเฉลยเลยเนาะคำตอบมีทั้งหมดหกภาคนะคะ
เลยไม่ใช่
เลยไปเจ็ด
<laughs> เลยมาแล้ว หนึ่งคือภาคเหนือนะคะสองคือภาคกลางภาคกลางก็กรุงเทพ
กรุงเทพ
ภาคเหนือก็คือเชียงใหม่เชียงราย
เชียงใหม่เชียงราย
สามก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
คิด
อ๋อลืมเลย
ถ้าถ้าเชียถ้าเชียงใหม่เอาถ้าเชียงรายคิดถึงพี่หม่ำเลย
เออแล้วก็ <laughs> อยากเจอใช่ไหมอีก่
ใช
สี่ภาคตะวันตก ห้าภาคตะวันออก หกภาคใต้แบบนี้นะคะเนาะ
อ๋อ
คิดแค่
โอ้ยนิดเลวนิดเลว
พักเรา
อันนี้อันนี้เลยแล้วนะคะโอเค
ใช่เลย นี่เลยแล้วอันนี้คือภาคเลย
พักเลย แล้วก็ ข้อที่ สองนะ ชอบภาคไหนมากที่สุด แบ่งมาสี่ภาคให้เลิกนะคะหนึ่งคือ ภาคภาคเหนือแบบนี้ก็จะมีภูเขาอากาศเย็นแบบเอ่อจะ เออไม่ใช่หนาวหนาวหน่อยแบบนี้นะคะ แล้วก็ สองภาคอีสานนะคะภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสานเนาะก็จะมีแม่น้ำโขงหรือว่าเอ่อติดกับประเทศลาวแบบนี้ จะมีน้ำตกมีภูเขาหินมีอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็มีประวัติศาสตร์อะไรนี้นะคะก็ชอบอันไหนก็ค่อยเลือกเอานะสามภาคกลางนะคะภาคกลางก็อย่างเช่นกรุงเทพแบบเนี้ยกรุงเทพมหานครแบบนี้เนาะ ก็จะเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยนะคะแล้วก็สี่ภาคใต้นะคะก็อย่างเช่นจะมีเช่นทะเลภูเขาแบบนี้นะคะเอ่อให้ให้เลือกมาหนึ่งภาคว่าชอบภาคไหนมากที่สุดแต่แต่แลแลมแต่แตม
เขียนยังไงเนี่ย
เขียนเขียนก็ละ <laughs> เขียนว่าภาคเอ่อภาคเหนือภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคใต้แบบนี้ ภาคเหนือภาคอีสาน
ภาคกลางภาคใต้
ภาคกลางภาคใต้เอ่อชอบภาคไหนมากที่สุด เลือกมาหนึ่งข้อนะคะว่าน้องๆจะเขียนถูกกันไหม
เออ
<laughs> ภาคใต้
ภาคภาคเหนือนี่มัน
ภาคเหนือก็จะมีภูเขาแบบนี้มีภูเขามีอากาศเย็นนะชอบแบบไหนอ่ะชอบภาคไหนอ่ะ
ชอบ <laughs> ชอบ
ให้เวลาห้าสี่
สี่ สาม
สาม
สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
เลยเลยค่ะจะได้ไม่เสียเวลานะคะ
ใช่ค่ะ
เสร็จเลยน้องอมนม
ภาคเหนือ
ภาคเหนือไหนเขียนภาคนี้ผิดหรือเปล่า
ใช่
ภาคนี้ผิดนะคะทุกคน ภาคภาคเหนือภาค
ภาคเหนือ
พออากอภาคนอเออเนอภาคเนอ
ภาคเหนือ <laughs> ภาคเหนือภาคโตเลยนะคะ
ภาคเนอไม่ใช่ภาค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 เหนือมันเป็นตัวสเออกดที่มันไม่ไม่ตรงตัวนะภาค หอนอ
ภาคเหนือ
เนอเหนือ แต่ถามน้องๆว่าน้องๆเขียนถ้าเขียนในมือถือนี่น้องๆจะเขียนถูกนะถ้าเขียนในสมุดนี้บอกเลยว่าน้องจะเขียนไม่ค่อยถูก
งงงง
ใช่ เพราะว่าในมือถือมีตัวหนังสือให้อยู่แล้ว
สักเท่าไหร่ ตัวหนังสือให้ดูแบบนี้เนาะน้องๆก็จะดูแต่ในเอ่อมือถือเท่านั้นนะคะถ้ามาเขียนในสมุดบอกเลยผิด <laughs> ผิดนะคะก็โอเคไม่เป็นไรเรียนรู้ไปนะคะ
อ๋อเป็นเรียน
แล้วก็มี ภาคเหนือน้องคำพู ฟากเหนือ <laughs> ฟากเหนือไปแล้วนะคะภาคภาคต้องเขียนพอพอ
ขอฟันเหรอ
พอพอสำเภา
นี่ตัวนี้
อ๋อ
พอสำเภาอะภาคคอ
อ๋อ
เหนือ
คอควายภาคนะแล้วก็ขอ
อุ้ยใส่คอควายข้ามหนอ
ขอนอเออเหนือนี่ถูกต้องแล้วขอนอเออเหนือภาคเหนือนะอันนี้ฟากฟออาฟออาก็ฝากไม่โทฟากฟากเหนือนะคะ
เออ ภาคเหนือ
ไม่เป็นไรนะคะก็เรียนรู้ไปเนาะก็บอกแล้วถ้าน้องเขียนเขียนเขียนในมือถือนี่จะถูกแล้วอืมจะถูกมากที่สุดแล้วนะคะ
ใช่
เนาะก็มาเลยต่อเลยนะคะ ข้อที่สามนะคะชอบรา ดาราคนไหนมากสุดนะคะจะให้เลิกนะหนึ่งคือเจมจีรายุสองหมากปรีนเอ้ยปลออีปินสุภา
หมากปริน หมากปริน
หมากบินใช่ไหม
หมากปริน
เออหมากปรินสุภารัตน์นะคะ แล้วก็ดาราผู้หญิงนะคะหนึ่งเบนด้าปานี เบลด้าเหรอเบลด้าปานีใช่ไหมสองอ้ำพัชราภา แต่เขียนถูกเขียนไม่ถูกไม่เป็นไรเนาะเขียนเขียนไปก็ได้ เขียนหมากนี้ก็ได้เขียนจิม เจมเจม เจมจิรายุแล้วก็เขียนหมาก แล้วก็ชอบพระเอกคนไหน
ต้องเขียนสองคนเหรอ
คนเร็วก็ไล่
คนเดียวผู้ชายคนเดียวเด้
จะ อ๋อ ไม่ใจต้องต้องสองใจนะ
อ
อ๋อ
อ่า
เดี๋ยวให้เลิกให้หมดเลย
เขียนได้ยังผู้หญิงเลือกยัง
มาแล้วพี่เรามาแล้ว
ลาลา ลาลาหญิงเลือกยัง
ได้เลิกแต่ละลายหญิง
อ้าว
ลาลาผู้หญิงไงชอบไงเนี่ย
ฮัลโหลใช้เสียงไรวันนี้
เอาก็ฮือสิก็ฮือแต่ก็กันสิ
เลิกผู้ผู้ชายคนนึงผู้หญิงคนนึง เอ
อ๋อ
อ้าว
อ
เป็นไพ่ก็อ๋อ
เบลล่าปานี
อะไรล่ะ
ผู้ผู้ชายเขียนไปได้ใช่ไหม
ยัง
ผู้ผู้ชายนี้เจมส์จิรายุกับหมาก หมากปริงหมากปริม สุภารัตน์เหรอ อืม ก็ผู้หญิงก็ เบลล่าปานี อ้ำพัสราภา อ้ำพัสราภา
พี่อัมนี่ถ้าใครไม่รู้จักนี่
เนาะ
ไม่ใช่แล้ว
ใช่แล้วใช่ไหม ทุกคนรู้จัก
อันดับหนึ่งใจ
แต่เขียนถูกไม่ถูกแค่นั้นเอง <laughs> หมดเวลานะคะ
<laughs> โอเค
เฉลยเลยค่ะ
ได้แล้ว เจมส์จิรายุ
<laughs> พี่อ้ำเจมส์จิ
จิรายุ
รายุ <laughs> เจมเจมใช่ก็เขียนไม่ค่อยถูกนะคะ
ยังดูละครที่เจมส์จิรายุเลย
พี่ก็ต้องดูแหละเพราะว่าพี่ก็ไม่ได้เก่ง <laughs> ถ้าเขียนก็ไม่เก่งเหมือนกันถ้าถ้าชื่อคนแบบนี้นะถ้าชื่อคนนี่เขียนไม่ได้เลยอะ เพราะว่าสื่อเขายาวอ่ะเนาะ
ใช่
ยากยาก
เป็นมีนามสกุลจำไม่ว่านามสกุลก็ยับยับไปเนาะ
พี่อ้ำ ใช่นะนามสกุลก็ยากๆนี่เขียนถูกไหมต้องเขียนแบบนี้คำตอบที่ถูกเนาะ อ้ำพัชราภานะคะพี่อ้ำ
พี่อ้ำ
อืม พี่อ้ำอ้ำอ้ำไม่ถูกอ้ำอันนี้อ้ำคนละอ้ำแล้ว
พี่อ้ำ
นะ
อ้ำ
อ้ำ
อ้ำ <laughs> อ้ำ
อ้ำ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 นั่นคือกินใช่ไหม
ต้องกินใช่ไหม อ้ำ
เออนะคะเนาะนะน้องคำน้องคำภูนะคะ อืมน้องคำภูนี้ เจมส์จิรายุโอ้คล้ายๆนะอ้ำอ้ำก็
อ้ำ
ใช่ต้องเขียนว่าอ้ำแบบนี้อสระอะมออ้ำไม่โทอ้ำอย่างเงี้ย
อ้ำ
อ้ำอสระอะมออ้ำไม่โทอ้ำ
อ้ำนะคะทุกคน
อ้ำ
อ้ำคือกิน
เจม จอเอมอเจมเจมจิรายุตัวหนังสือน้องคำภูนี่สวยมากเลยนะ
ใช่
เนาะรายุต้องเขียนว่ารอเรือด้วยนะ เจมจิรายุ นี่ ตัวหนังสือน้องคำภูนี่สวยมากนะคะบอกเลยสวยจริงๆ
มีอะไรก็บ้าง ใช่
เนาะ
ตลกมาก
เออสวยสวยนะคะ
อุ้ยสวยสวยสวย
สวยมากเลยคำต่อมานะคะ
อ๋อเขาเขียนแบบนี้ข้างหลัง อันนี้คือเรียนแบบภาษาขืน
ใช่
คำที่สามผ่านมาแล้วเนาะ
ค่ะ
คำที่ห้านะคะ
คำที่สี่ล่ะ
โอ้ยคำที่สี่พูดผิดที่สี่เนาะสี่สี่นะคะข้ามเลยลืม
ที่สี่ ที่คำเลยนะ นี่น่าเจ๊ฮะ นี่ไหน
คำที่สี่นะคะ สัญลักษณ์ของประเทศไทยคืออะไรนะคะ
เจ้าไหน อืม
หนึ่งนะคะเสือสองช้างสามสิงโตสี่หมี แล้วก็วาดภาพออกมาด้วยนะคะเนาะ
โอ้โหโอ้โห
เนาะ
สิงโต สิงโต
หนึ่งเสือสองช้างสามสิงโตหมี
เฮ้ยไหนสักอ่ะ
ให้เลือกมาหนึ่ง อย่างสัญลักษณ์สัญลักษณ์ของประเทศไทยนะคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกวาดภาพมาด้วยนะ เออ งานนี้งานนี้สนุกแน่งานนี้
กินเสียบะ
คราวก่อนนี่วาดภาพ
กินนี่เหอะ กินนี่
วาดภาพผู้ชายแต่ละคนพี่เขาบอกว่าทำไมผู้ชายสเปคของน้องเขาเหมือนจิ้งจก เหมือนจิ้งจกเลย ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเสร็จหรือยังคะห้าสี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลานะคะน้องคำพูเฉลยก่อนเลยค่ะ ช้างอู้เหมือนช้างมากเลยนะคะแต่เรายังไม่ได้เฉลยนะคะเนาะ ช้างเออช้างถูกแล้วนะคะเหมือนเหมือนเหมือน
ไหนเหมือนเตีย เหมือนเตีย
<laughs> ตัวเล็กๆน้อง <laughs> น้องอมหนุ่มคืออะไรเนี่ย
สิงโต
สิงโตอันนี้คือสิงโตเหมือนเหมือนอยู่ <laughs> โดนมาก เก่งนะคะเก่งทุกคนเลยอะ
กินอะไรกินอะไร
สิงโตนะคะ
อืม
ตอบเลยค่ะคำตอบที่ถูกต้องนะคะก็คือ ก็คือ
สิงโต
ช้างค่ะ น้องคำพูตอบถูก
ที่ที่เขาว่าโซแบบอันใช่ไหม
ต้องแล้วนะคะ
อันเตียนภาคเหนือมันต้องเฮ็ดช้างช้างนี่แหละ แต่ว่าเขามีงาน
อ๋อแสดงว่าดูรายการใช่ไหม
ใช่เขามีงานอะไรต้องมีช้างช้างช้าง
อ๋อ
เอาแล้วแล้วทำไมที่เชียงใหม่มีสิงโต
ช้างช้างช้างฮะ
ทำไมที่เชียงใหม่มีสิงโอ้ยที่เชียงรายมีสิงโต
เชียงรายมีสิงโตเหรอนั่นเฉพาะเชียงรายเปล่า
อาเทียนเขามาอันนั้นเนตุเป็นเอลแน่
ฉันจะอันนั้นเป็นอันนั้นเป็นสวนสัตว์กา
มู
<laughs> นะคะน้องคำพูตอบถูกต้องนะคะเนาะ
ใช่ค่ะ
ถูกไปหนึ่งข้อ
แต่
ติ๊กถูกไปเลย
รางวัลคือ
ติ๊กถูกเลย
รางวัลคือ
รางวัลรางวัลคือแตงโมค่ะ <laughs>
อ่าปักแตงบัวค่ะ
ก็คำตอบ
ไป
เออคำตอบก็นะคำถามข้อที่ห้านะคะเนาะ
มันลง
สัญลักษณ์ของประเทศไทยมีกี่อย่าง สัญลักษณ์ของประเทศไทยมีกี่อย่างนะแล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้าให้เลือกมาหนึ่งอย่าง
คน
นะคะเนาะอย่างเช่นเพราะว่ามันมีสัญลักษณ์ในของของประเทศไทยคืออะไรใช่ไหมแล้วก็มันมีกี่อย่างแบบนี้ด้วยเออมันก็ต้องรีดออกมาว่ามีกี่อย่างอะไรเงี้ย
จากท้ายจากนี้ เราต้องอะไรมาว่า
แล้วก็ เลือกมาหนึ่งสองสามสี่ห้าแบบเนี้ย เออ ก็จะได้ตอบว่าใครตอบถูกต้องแบบนี้เนาะว่ามีกี่อย่าง
แต่ที่มีต้นคือดึก
ไม่มีก็คือตอบหนึ่งสองสามสี่ห้าแบบนี้
อืม
เอาแล้วจะตอบยังไง
แล้วก็ แล้วก็จะได้พูดออกมาว่ามันมีอะไรบ้างแบบนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าในนั้น
ชอบเรียกอะไรก็ตอบไปอย่างนั้น
ฮะ เออใช่ใช่หนึ่ง
นี่เสร็จนะ ชอบเหล็ก
สมมุติว่าลักษณะเอ่อลัก สัญลักษณ์ของประเทศไทยมีกี่อย่างใช่ไหม มีกี่อย่างเลือกมาเลยหนึ่งสองสามสี่ห้า เนี่ยเลือกมาเลยจะเลือกหนึ่งเลือกสองเลือกสามเลือกสี่เลือกห้าแบบนี้ จะได้ดูว่าทุกคนจะตอบถูกไหมว่ามันมีกี่อย่างแบบนี้ โอเคไหมเข้าใจไหม
มีแค่ห้าอย่าง
ใช่ที่ที่เขียนว่าหนึ่งสองสามสี่ห้ามีแค่อย่างแต่มันอาจจะมีห้าหรืออาจจะมีสี่อาจจะมีสามแบบเนี้ย เออเลือกมาสัก อันหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าเลือกมาสักอันหนึ่งว่ามันมีกี่อย่าง
ตรงอ่ะ
นะ มีกี่อย่างหรือมีกี่สิ่ง
ก็หลักทำ
คำตอบที่ถูกต้อง
หลักเหลืองว่าคอของมัน
ติ๊กตอกติ๊กตอก ยังไม่ได้ตอบเลยนะคะห้าสี่สามสองหนึ่ง
แค่เท่านั้น
หมดเวลานะคะเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ปุ่นมันป้าปากก็นอน
คืออะไร
โคน
ป้าบาง
อืม
อะไรคือขนน่ะ
อันที่เป็นกาเนี่ย
เอามา
พี่บอกว่ามีกี่อย่าง
เอ๊ะ
ไม่ใช่ขน
บอกกันทำไมตัว
อะไรคือขนพี่บอกว่า
ฮะเต่าว่า
สัญลักษณ์ของ
หลักของประเทศไทย
เต่า
ประเทศไทยมีกี่อย่างให้เลือกมาหนึ่งสองสามสี่ห้าเลือกอันไหนเลือกว่าหนึ่งสองสามสี่
มีกี่อย่างอ๋อ
ทำไมพูดกัน
ห้าแค่นั้นเอง
อ๋อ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 
พูดกัน
โอเคไหม เลขหนึ่งสองสามสี่ห้า พี่จะได้ดูว่าทุกคนจะตอบถูกไหมว่ามันมีกี่อย่างแบบนี้ อะขนนี่คืออะไรขนที่เขาลำ
ใช่
ขนนั่นเหรอมันเกี่ยวอะไรกับขนน่ะไม่ใช่
ใช่ เขาก็ประเทศไทย
สัญลักษณ์อย่างเช่นอย่างเช่นมันมีสัตว์เอ่อประจำชาติแบบนี้ช้างใช่ไหม
อ่า
อันนี้คือหนึ่งอย่างแล้วใช่ไหมแล้วก็
อ่า
อันต่อไปแบบเนี้ยมันมีเพิ่มอีกอะไรอย่างนี้ไงว่าเป็นอะไรแบบเนี้ยอย่างเช่นเป็นเป็นสัญลักษณ์ในประเทศไทยของเขาอะ
มีคน
เนาะ <laughs> ขน โอเคนะคะก็ คำตอบที่ <laughs> คำไม่ใช่เฉลยเลยค่ะคือ
ห้าอย่าง
ห้าอย่างนะคะน้องหอมหนุ่มบอกว่าห้าอย่างเนาะ
ห้าอย่าง
น้องคำพูล่ะ
ห้า
ห้าอย่างเหมือนกันนะคะตอบเหมือนกันนะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือ สามอย่างนะคะคือสามสิ่งนั่นเองนะคะ หนึ่งคือสัตว์ ประจำชาติของไทยนะคะคือช้างเนาะ
ช้าง
สองคือดอกไม้ประจำชาติคือดอกราชพฤกษ์นะคะแล้วก็เอ้ยสองเนาะเมื่อกี้เนาะสามนะคะสถาสถาปัตยกรรมประจำชาติคือศาลาไทย
ราชพฤกษ์ ใช่ อ๋อ
แบบนี้เนาะโอเคอันนี้คือคำตอบนะคะคือสามอย่างเองนะคะ
อ๋อ
ก็หมดค่ะหมดคำถามหรือว่าหมดอ่านั่นแล้วนะคะก็รอชมคลิปต่อไปละกันเนาะ
ค่ะ
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็สนุกสนุกเล่นๆกันนะคะ
น้อง ตอบถูกทุกข้อเลยค่ะ
เอ้ยใครตอบถูกกี่ข้อนี้มาดูหน่อย
ไม่ถูกเลย
<laughs> ไม่ถูกสักข้อเลยไม่เป็นไรเรียนรู้ไปนะคะน้องคำพูตอบถูกข้อหนึ่งนะคะเนาะก็สำหรับคลิปนี้เราก็จะขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมนะคะ
ใช่ กดไลค์กดแชร์กด subscribe
ไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วก็กด subscribe
ใช่
ให้น้องๆด้วยนะคะแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราทุกๆคนด้วยเนาะ
ค่ะ
ค่ะก็สู้ๆต่อไปนะคะลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ
นั่นแหละฉันต้องเจ้าเลย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไว้เจอกันนะคะ